เรียบร้อยแล้วค่ะ ทาโกะยากิสูตรง่ายค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับจาดีในรายการ I am jadee ค่ะ วันนี้จาดีจะทำทาโกยากิสูตรง่ายง่ายมากๆเลย แล้วก็กรอบนอก นุ่มข้างในอร่อยสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอุปกรณ์เบเกอรี่น่ารักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นทักหาจาดีได้เลยจาดีมีเตาทาโกยากิอันนี้เป็นรุ่น original เลยนะ แล้วก็รุ่นที่ใหญ่ขึ้นมากับรุ่นนี้ค่ะ รุ่นจัมโบ้ที่ตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังฮิตมากๆ ลูกทาโกยากินะใหญ่แบบมือจาดีอย่างนี้เลยใส่ไส้ได้ทะลักมากเลยค่ะทักหาจาดีได้เลย วันนี้อยากจะรู้ว่าทาโกยากิจะง่ายขนาดไหนแล้วอร่อยขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ ทาโกยากิค่ะ อย่างแรกเลยเราก็จะต้อง ร่อนแป้งกันก่อนค่ะ จาดีใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ ร่อนเราจะทำให้แป้งกรอบขึ้นค่ะ แล้วก็นุ่มข้างในด้วยล่ะ ร่อนแป้งเสร็จแล้วค่ะ ตามด้วยของแห้งต่อไปคือเกลือ ผงฟูค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรง่ายเพราะว่ามีตัวผงฟูทำให้กรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างในค่ะ มีผงดาชิด้วยผงดาชิจะเป็นทำให้มีความเป็นรสชาติของญี่ปุ่นหอมๆปลาผงด้วยค่ะ คนส่วนผสมแห้งให้เข้ากัน จะดีจะใส่ไข่ไก่ ซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ที่บอกสูตรนี้ง่ายคือใช้แค่น้ำเปล่าธรรมดาเลย ก็อร่อยได้แล้ว คนส่วนผสมให้เข้ากันก็จะใช้ได้ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แต่ว่าของจาดีเนี่ยก็ยังจะมีเม็ดๆอยู่นะ เคล็ดลับเลยค่ะ คือของจาดีเนี่ยกรองทำให้เนียนกริบเลยล่ะ นี่ไง คราวนี้ค่ะ นี่ขนาดเป็นของจาดีนะ เขาก็ยังมีแบบไปแป้งๆ หรือว่าเป็นแบบตัวไข่อะค่ะ แบบนี้จะทำให้ตัวแป้งเนี่ยเนียนขึ้นแล้วก็อร่อยขึ้นค่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ค่ะจาดีเปิดเตา เปิดร้อนก่อนได้เลยนะ ให้เขาร้อนทั่วหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันกันค่ะ ของจาดีมีเป็นแบบนี้ ฟืบ ก็คือจะทาน้ำมันเลย บีบน้ำมันลงไปเนี่ย ของจาดีบีบน้ำมันลงไปได้เลยนะ บีบให้ทั่วเลย บีบน้ำมันแล้วก็ทาด้วย ทั้งบีบทั้งทาเลย หนึ่งคือเขาจะไม่ติดเตา แต่ว่าเตาอันนี้คือเขาไม่ติดอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเขาจะได้กลับด้านกลมได้ง่ายค่ะ ตัวแป้งค่ะ เขาจะแยกชั้นเป็นเรื่องปกติเลยนะ ก่อนที่ทำค่ะ คนเขานิดนึง แล้วคราวนี้เราก็จะเทลงไปเลย โอเค ประมาณครึ่งลูกหลุมเลยนะ คราวนี้ค่ะ เราก็จะใส่เป็นปลาหมึก อยากจะใส่แฮม ใส่ไส้กรอก ใส่ปูอัดก็แล้วแต่เลยนะ ของจาดีเป็นปลาหมึกสายที่ลวกแล้วด้วย แต่ว่าลวกแบบนิดเดียวนะคะ ก็เติมแป้งค่ะ ปึ๊บ แล้วเราก็ นี่เทให้เต็มเลยนะ โอเค เทน้องเต็มแล้ว คราวนี้ค่ะ เราจะโรยเป็นต้นหอมค่ะ จะใช้เป็นต้นหอมไทยธรรมดาแบบนี้เลยก็ได้นะ หรือต้นหอมญี่ปุ่นก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย แล้วก็ใส่ ขิงญี่ปุ่นค่ะ หาซื้อได้ซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ หรือว่าเดี๋ยวนี้ในแบบออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์เขาก็มีแหละ โอเค ทั่วแล้วค่ะ รอให้เขาเริ่มสุกด้านล่างนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะดีสอนวิธีการกลับกันค่ะ ตอนนี้ค่ะเขาเริ่มสุกๆแล้วจะดีจะขีดค่ะ เป็นเส้นเนี่ยตรงกลางก่อนก็ได้ ขีดปุ๊บนี่จะเห็นแล้วว่าเราจะกลับตรงไหนได้ ตรงกลางเขาจะสุกก่อน ปุ๊บนี่แล้วก็อันนี้ ค่อยๆกลมเขา นี่เห็นไหมแล้วก็ค่อยๆตะแคงหมุนเข้าไปทุกชิ้นเลยนี่ นี่เริ่มแบบนี้กลับขึ้นมาได้แล้วเป็นกลมๆแล้วก็ใส่เข้าไปเติมช่องว่างให้เขากลายเป็นกลมๆค่ะ ตอนนี้ของจาดีอะค่ะ กลับทุกอันเรียบร้อยแล้วหนึ่งสูตรจะได้สิบเก้าชิ้นพอดีเลยนะคะ แล้วก็เพื่อเพิ่มความกรอบเนี่ยจาดีจะใส่น้ำมันไปทั่วๆเลยบีบน้ำมันใส่ ทั่วๆทั้งหมดคราวนี้เราจะค่อยๆกลับเขาทุกอันใช้เป็นค่อยๆตะแคงกลับแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเขาไม่ติดเลย ของจาดีค่ะเนี่ยตอนนี้ให้ดูว่าสีเขาสวยแล้วนี่คือกิ้งอย่างนี้ได้เลยนะเนี่ยกิ้งแบบนี้สีสวยแต่ตรงกลางเขาโดนไฟเยอะเพราะฉะนั้นเขาจะสุกก่อนรอบๆเนี่ยค่ะ เห็นว่าเขาจะขาวอยู่ อันนี้ไม่เป็นปัญหาเลยนะ เราสามารถแบบอันนี้จิ้มฟึบเขาฟึบอ่ะขึ้นมาพัก แล้วกลิ้งน้องลูกนี้ฟึบฟึบฟึบกลิ้งน้องลูกนี้จิ้มฟึบอ่ะลงมา อย่างเงี้ยค่ะ ลูกตรงขอบขอบขาวๆเนี่ยเขาก็จะได้เกรียมไฟขึ้นมา เราก็ทำแบบนี้สลับสลับไปเรื่อยๆแล้วก็จิ้มน้องลูกนี้ขึ้นมาพักก่อน จิ้มน้องลูกนี้ใส่เข้ามาด้านนี้ นี่ทำแบบนี้ค่ะ ให้หมดให้เรื่อยๆเลยจนเขาสวยหมดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันนะคะ จัดจานกันค่ะ ราดด้วยซอสทาโกยากิกัน นี่ ฟืบ นี่ ตามด้วยปลาคาสึโอโบชิ ตัวนี้โรยเลยฟึบ ขออีกหน่อยจะดีชอบอันนี้ สุดท้ายค่ะสาหร่ายค่ะ นี้จะดีใช้เป็นสาหร่ายผงนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นสาหร่ายเส้น สาหร่ายแบบไหนก็ได้ตามชอบเลย นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทาโกยากิสูตรง่ายง่ายเหมือนที่บอกไหมคะ ข้างในเป็นนุ่มๆแบบนี้เลยล่ะ ขอตัวชิมก่อนนะคะ บายค่ะ อืม เจ๊